อือหือ
ต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นนู่นเห็นเปล่า อยู่หลังคาบ้านพี่หมอนู่นน่ะ
โอ้โห
เห็นเปล่า
ใบหายหมด
ว้าว ทุกคน
ลมแรงมากพิงอัดตรงนี้
พี่ทำจริงมันพายุ
พิงอัดตรง
นี้
เข้าหรืออะไรคะ
บ้านเรา
เกิดขึ้นสิทุกคน
โอ้ย
ผิงผิง
มองอะไรแทบไม่เห็นเลย
อย่าไปยืนตรงขอบเตียง
โอ้โห
พ่อห้ามพูด
แล้วดู
ศาลเจ้าศาลพระภูมิศาลพระภูมิหน้าบ้าน โอเคก็คือแบบ
ทุกคน
หมอกลงด้วยแหละ
ดูนั่นบ้านใหญ่ไหม ใบหายไปครึ่งหนึ่ง แม่เจ้า
โอ้โหย
แล้วก็ตกแรงขนาดไหน โอ้ยอะไรอะไร
อย่างวะ อย่างวะ ท่านผู้ชมนั่นตัวอย่างอะ
ดูดิ
ไม่รู้ช่างมันตอนนี้สนใจฝน
โอ้
พูดแตกได้ไหมเนี่ย
ดูทุกคน
คือแบบ
ดูถ่ายดูแล้วทำไมตรงนี้ไม่เป็นอะไรเลยนะ ไอ้ตรงนั้นคือ
โลกติดบั๊ก
โลกนี่บั๊กอยู่จริงๆ
เฮ้ย ขวดน้ำแดง
เอ้ย
ขวดน้ำแดงพระเจ้าสารพระภูมิ
น้ำแดงตก
สงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์โมโหหมดแล้วมั้ง โมโหพายุฝนดูสิต้นไม้พี่จะพังไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลองซูมหาอะไรแปลกๆดู
โอ้แปลกๆสุดก็
ตรงพม่าทุกคนเจอแหละ
รถบ้าน ไอ้นี่อะไรนะ เมืองหมอกมืดอะอย่างวะแม่งใช่เลยอะ
ใช้เล่นฮิว
Silent Hill ทุกคนคิดว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
คอมเมนต์
ดู ขนาดเนี้ย Silent Hill ถ้า
แต่ใน Silent Hill เขา
ไม่ตก
โอ้โห
ไม่มีฝน
เห็นตรงพื้นมั้ยทุกคนเห็นพื้นมั้ย
ฮะ
พื้นตรงพื้นอะ
โอ้ my god น้ำท่วม ชัดเจนว่าน้ำท่วมท่านผู้ชม
จีซันอันขี่มานาน
ใจเย็นเพื่อน ไปดูแถวบ้าน ว้าว my god
เย็นเอ้าเสียงฝนหายไปไหน
ว้าว my god
หายเอ้ย
Jesus มึงหยุดได้ไหม
ตอนบ้านเลย ว้าวทุกคนนี่
น้องชายน้องชาย เอ๊ะ
เฮ้ยด้านนอกเย็นมากทุกคนนั่นอะไรน่ะน้ำรั่วหรืออะไรน่ะ
อ๋อเย็นจริง
ทุกคนเห็นไหม อันนั้นโรงเรียนของเพื่อนผมเนาะ
พี่บ้านอยู่ติดใกล้โรงเรียนเลยอ๋อเสียง
โอ้เสียงแบบ ถล่มทลายมาก
อ๋อ
เราอยากถ่าย
เย็นเย็นนะทุกคน
กระจกเย็นเอ้ยเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นกันมั้ย
แปะ ไม่ต้องเดินหรอกโทรศัพท์พังก่อนพอดี
เวียนอะไรกันอีกไอ้ติดตัวแก นก
ทุกคนเห็นไหม ไอ้ต้นไม้พุ่มนั้นอ่ะ
หายไปแบบ
ก็ bye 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 ท่านผู้ชม
ก็ วันนี้ก็มาอัด